คุณเองก็สามารถทำกำไรในการเทรดทองได้ ด้วยระบบเทรดที่เรียบง่าย แค่ดูคลิปนี้ให้จบแล้วทำตามอย่างครบถ้วน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับท่าเทรดทองโคตรง่าย ซึ่งต้องบอกว่าทุก อี พี นะครับสามารถนำมาประกอบร่วมกันในการเทรดได้ แต่ถ้ากลัวงงนะครับก็ให้ชำนาญไปทีละ อี พี นะครับเริ่มจาก อี พี ที่ หนึ่ง ก่อน แต่ถ้าใครที่ยังไม่ดูนะครับคุณอาจจะพลาดวิธีการทำกำไรที่คุณตามหาอยู่ก็ได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการเทรดที่ถือระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราใช้เงื่อนไขในการเทรดสั้นมาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เราจะถือระยะให้ไกลยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่อาจจะมองหาระบบเทรดที่ไม่จำเป็นต้องเปิดปิดบ่อย แต่ถือระยะกำไรได้นาน และก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคทำกำไรที่อาจจะทำให้คุณเข้าใจและทำกำไรในตลาดนี้ได้มากยิ่งขึ้น คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติเมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับเทคนิคที่ผมนำมาแชร์เป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง เพียงแต่ต้องรอเข้าเทรดตามเงื่อนไขให้ได้เท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าอยากเทรดให้ดีและมีข้อได้เปรียบในการเทรดมากยิ่งขึ้น ผมขอแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำอย่างโบรกเกอร์ IUX เพิ่มศักยภาพการเทรดน้ำมันและทองคำด้วย spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ pip ฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ เหรียญเท่านั้น เทรดทองคำทำกำไรให้ได้เปรียบกว่าเดิมด้วย spread เพียง หก จุดในบัญชีรอ เทรดอย่างปลอดภัยด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ มีบริการแชท support ไทยตอบไวให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีทันที สามสิบ เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด spread ต่ำทำกำไรง่าย เทรดได้ที่โบรกเกอร์ IUX spread ของ IUX เนี่ย ทองตอนนี้อยู่ที่ หก จุดนะครับในบัญชีรอ ส่วน EU GU นะครับ spread ต่ำถึง ศูนย์จุดศูนย์ pip นะครับผม เรามาตั้งค่า Indicator ไปพร้อมกันนะครับ ไปที่ Insert นะครับ Indicator มาที่โหมด Oscillator นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี วันนี้เราใช้ Fast อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วก็ Slow อี เอ็ม เอ หกสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เอส เอ็ม เอ เป็น เก้า นะครับ Apply to Close กดโอเคเข้าไปนะครับ จริงๆ แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราก็มาที่ Navigator นะครับ เราจะใส่ Moving Average อีกหนึ่งเส้นนะครับ คลิกไปที่ Moving Average นะครับ ลากมาวางที่ เอ็ม เอ ซี ดี Period ที่เราใช้คือ หนึ่ง นะครับ Method เป็น Exponential Apply to First Indicator Data นะครับ กดโอเคเข้าไป เราก็จะได้เส้นสีฟ้ามาเพื่อตัดกับเส้นสีแดงนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเมื่ออยู่ด้านบนนะครับ ก็จะบอกเทรนได้ว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นอยู่ด้านล่างแบบนี้ก็จะมีลักษณะเป็นขาลงนะครับ แต่ถ้าคลื่นมีแนวนอนหรือความชันของคลื่นที่ต่ำแล้วก็เส้นสีแดงกับเส้นสีฟ้าเนี่ยตัดพันกันไปมานะครับ มีลักษณะเป็นแนวนอนก็จะเป็น sideway นั่นเอง เงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย ก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการเปลี่ยนสภาวะจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ จังหวะเนี้ยนะครับที่เขาเปลี่ยนขึ้นไปนะครับ เราจะใช้เงื่อนไขตรงจุดนี้เป็นการ take action ฝั่ง buy โดยการที่มองหาต้านก่อนหน้าก็คือแท่งคู่ก่อนหน้านะครับ หรือที่เรียกว่า พี เอ นั่นเอง ตีไว้นะครับ ปึ้งบริเวณนี้ ถ้าเขาเบรกขึ้นมายืนได้นะครับ ตรงจุดนี้ใช้เป็นเงื่อนไขฝั่ง buy เวลาจะปิดทำกำไรเงื่อนไขของการปิดก็คือจุดที่เส้นฟ้าตัดเส้นแดงลงตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะเก็บกำไรได้ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย จุด หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี มีขึ้นอยู่ด้านบน สิ่งที่เราต้องรอคือรอให้เส้นฟ้าตัดเส้นแดงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ ที่เส้นฟ้าตัดเส้นแดงขึ้นก็แท่งเขียวแท่งนี้เราก็เปิด buy เอส แอล ที่แท่งคู่ก่อนหน้านะครับ จุดที่เราจะไปปิดกำไรก็คือจุดที่เส้นฟ้าตัดเส้นแดงลง ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นั่นเองนะครับ เก็บกำไรไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็มีการทิ้งตัวลงมานะครับเรื่อยๆนะครับ จนมีการเปลี่ยนเทรนตรงบริเวณนี้ ระหว่างนี้นะครับ ตรงกรอบตรงจุดนี้ ด้วยระบบนี้จะไม่ได้เข้าเทรด สามารถนำเทคนิค อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ มาประกอบในการเทรดตรงจุดนี้ได้นะครับ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสทำกำไรให้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ตรงจุดนี้นะครับ มีการตัดลงมานะครับ เราก็จะหารับก่อนหน้านะครับ ที่เขามีโอกาสจะทะลุแล้วเปลี่ยนเทรนนะครับ นั่นก็คือรับนี้นะครับ ก็ยกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีแท่งนี้นะครับที่ทะลุลงไป เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุดเข้า sell จะเห็นว่ากราฟนะครับย้อนกลับขึ้นมา retest บริเวณโซนนี้นะครับ จุดนี้นะครับอาจจะปิดออกก่อน เพราะว่ามีการตัดขึ้นของเส้นฟ้าและเส้นแดงนะครับ ตรงแท่งนี้นะครับ ก็ปิด cut ทิ้งก่อนเลยนะครับ เราก็รอเงื่อนไขต่อไปนะครับ ก็คือเส้นสีฟ้าตัดสีแดงลง ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุดเข้า sell เอส แอล ที่แท่งคู่ก่อนหน้านะครับ เก็บกำไรเมื่อเขามีการตัดขึ้นนะครับ บริเวณนี้ยังไม่มีการตัดขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้มีการตัดขึ้นแล้วนะครับ โดยการที่เส้นสีฟ้าตัดขึ้นยืนเหนือเส้นสีแดงได้อย่างชัดเจน ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็จะปิดทำกำไรในจุดนี้ออกไปนะครับ ระยะที่เราถือมาได้นะครับ ก็อยู่ที่ สามพัน กว่าจุดนะครับ หลังจากตัดขึ้นนะครับ ก็มีการเปลี่ยนเทรนอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนเทรนตรงจุดนี้นะครับ เราก็มองหาแนวต้านก่อนหน้า ก็จะเป็นบริเวณนี้นั่นเอง เราก็ยกมานะครับ แนวต้านก็จะเป็นลักษณะของ พี เอ นะครับ ตรงจุดนี้ก็ถ้ากราฟเบรกขึ้นไปนะครับ ปิดแท่งปุ๊บ ก็ take action ฝั่ง buy นะครับ ปิดกำไรเมื่อเส้นสีฟ้าตัดสีแดงลง ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ ก็ปิดกำไรออกไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าคุณบอกว่ากราฟมันเฉลยไปแล้วนะครับ ผมอยากจะให้มองดูตรง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันจะมีโอกาสที่อยู่ด้านบนตลอดไปไหม หรือว่ามันจะมีคลื่นที่อยู่ด้านล่างตลอดไปไหม เส้นฟ้ากับเส้นแดงมันมีโอกาสที่จะไม่ตัดกันเลยไหม จริงๆแล้วทฤษฎีต่างๆที่ยุ่งยากและซับซ้อนอาจจะคิดมาเพื่อตอบโจทย์กับสิ่งที่ตัวคุณต้องการอยู่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าทฤษฎีไหน มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจริงๆแล้วการเทรดมันก็อาจจะไม่ยากอย่างที่คุณคิด ไม่ว่าคุณจะเทรดด้วยระบบไหนทฤษฎีไหน ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้คุณก็จะมีกำไรได้ยาก นั่นคือวินัยและการรอ และที่สำคัญไปมากกว่านั้น นั่นคือการ Money Management สำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้น ก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ